อยู่บนใบโลกนี้อดีตกาลจนปัจจุบันนี้ ก็ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเขาเรียกว่าแผ่นดิน เขาว่าน้ำพระอาทิตย์พระจันทร์ดาวดินน้ำลมไฟนี้มันเป็นส่วนประกอบของโลก มนุษย์เรา ร่างกายอันนี้ก็ทำด้วยดินน้ำลมไฟเหมือนกันเนื่องด้วยว่าดินน้ำลมไฟธาตุสี่นี้ไม่สมดุลมันก็เกิดวิกฤตของโลกเขาเรียกว่าเชื้อโรคหรือว่า ความไม่สบายโรคป่วยไข้เจ็บเชื้อโรคจะมีเชื้อโรค ของ สิ่งต่างๆในใบโลกนี้ก็ตามเชื้อโรค อย่างที่เรากำลังประสบอยู่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ก็ตาม ก็คือดินน้ำไฟลมสี่ตัวนี่แหละ มันไม่สมดุลแค่นั้นเอง ไอ้ส่วนที่มีชื่อตั้งขึ้นมาจะมี พันๆหมื่นๆชื่อ เราก็อย่าไป เต้นตามชื่อ ต่อให้รักษาสมุฏฐานนี้ไว้ก่อน ให้รีบเข้ามาหาตัวนี้แหละ ต้นตอของดินน้ำลมไฟตัวนี้ จิตใจเราจะไม่บ้าตามโลกเขาเพราะว่าสี่ตัวนี้มันสมุฏฐานมันตั้งขึ้นมาเหตุที่เกิดโรคไม่สมดุลอันนี้คือของกายแต่ของใจเลยสิ ใจนี่ มันคนละแบบ มันไม่มีดินน้ำลมไฟเลย ใจนี่มันใจมันอย่างที่เรากำลังนั่งฟังอยู่เนี่ยมีแต่ไปธาตุรู้ตัวนี้ แล้วบวกด้วยเขาเรียกว่าสมองเรามามีอะไรมีความคิดมีความรู้สึก มันนึกคิดปรุงแต่ง ต่างๆต่างหากไอ้ตัวนี้เนี่ย ด้วยที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย มนุษย์เรามันเกิดมาด้วยกิเลสเนาะกิเลสตัณหาตัวนี้ มันก็ปรุงอันนี้ปรุงอันโน้น มันก็นำเราไปสู่ความ เขาเรียกว่าหายนะความชิบหายของชีวิตเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ฝึกหัดจิตใจของเรา เราปล่อยจิตปล่อยใจเราไปตามอำเภอใจ ต่างๆของโลก โลกเขามีแล้วก็อย่ามีเหมือนเขาพอมีแล้วมีความสุขไหมเคยถามตัวเองหรือเปล่า มีแล้วมันก็แค่นั้นแหละ อีกไม่กี่ปีก็ตายออกจากโลกนี้ไป บางทีนะมาคิดแล้วโอ้แค่นี้แหละโลกนี้ถึงจะว่า เรามีโชคดีมาพบกับพุทธศาสนาพระพุทธเจ้านี่ สี่อาสงไขยแสนมหากาบำรุงบารมี เนี่ยทำตัวนี้ขึ้นมาคำสอนพระพุทธเจ้าถึงจะมีอุบัติในโลกนี้เพื่อใครเพื่อมนุษย์เรานี่ เพิ่งก็เห็นความทุกข์ของมนุษย์ถึงตั้งขึ้นมาได้ให้รีบทำทานซะทานรักษาศีลซะให้ภาวนาซะทำไมต้องเพิ่นต้องเตือนพวกเราให้ขวนขวาย เพราะว่าจิตใจเรานี่ มันแกว่งตลอดเปลี่ยนแปลงตลอดเราต้องสร้างนิสัยให้มันดีสร้างนิสัยให้มั่นคงในศีลในธรรมจะมั่นคงอย่างไงเล่า ต่อเมื่อเราปล่อยจิตปล่อยใจไปตามความคิด ที่โผล่ขึ้นในหัวใจของเราคิดไปบ้าๆบอๆตลอดวันตลอดคืนเสียเวลาไม่ได้อยู่ไม่หย่อน เราไม่เคยกำหนดสติพุทโธ บังคับเขาเลยไม่เคยบังคับใจตัวเองเลยไม่ได้ใจกิเลสบังคับเรา เราถึงจะเกิดความทุกข์ของเราไม่เห็นเหรอด้วยที่ว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังบางทีก็มันธรรมชาตินะหลวงพ่อจิตใจก็ต้องอย่างนี้แหละมันธรรมชาติของกิเลสสิธรรมชาติของใจมันก็ต้องไม่มีอะไร ต้องสติกำกับดูแลมันอยู่ เราต้องดูไปเรื่อยๆพุทโธไปเรื่อยๆบางคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละ เพราะอะไรก็ไม่รู้จะแยกยังไงไงใจมันก็ มัวกันหมดก็ผมไม่คิดอยู่ผมเนี่ยทำอยู่เนี่ยผมอยู่งั้นน่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยตัวที่ทำเหตุให้เราทุกข์เนี่ยเราไม่คิดตัวนี้เราต้องพิจารณาย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามาใจเราหดเข้ามาพยายามหดเข้ามา ย้อนเข้ามาหัวใจเรา พอใจเรานิ่งเมื่อไหร่เนี่ยชัดเลยทันทีเลยโอ้ ทำไมจิตใจเรา มีการต่างกัน ขนาดนี้เลยเมื่อกี้เหมือนนรก ความคิดความทุกข์เล่าร้อนบีบคั้น จิตใจ พอเราเอาสมาธิเข้าบังคับจิตใจพุทโธพุทโธพุทโธหรือว่าดูลมเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยว่าจิตสงบพับทันทีเลยโอ้โหใจนิ่ง พอนิ่งขึ้นมาชัดทันทีในใจว่าโอ้ เมื่อกี้จิตฟุ้งซ่านอย่างนี้เองเนาะโอ้จิตสงบทีนี้เอาแล้ว เราได้หลักทีนึงแล้ว เราได้เห็นชัดเจนแล้วเห็นอานิสงส์การภาวนาว่าจิตใจมันไม่มีก็ได้ปิติ มีความสุขที่เราก็มีกำลังใจจะทำเลยที มันจะขวัญขวายเลยจะภาวนาจะสวดมนต์จะเข้าวัดทีนี้มันก็มีเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วทางบ้านเราจะหาว่าเราบ้าไปโดนพระเสกของมั่งเนี่ยไปหลงพระแล้วมั่งเข้าวัดเข้าว่าเนี่ยบ้าแล้วบ้าแล้วนี่คนทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะให้เราบ้าตามโลกเขาไปกินเหล้าเมายาเล่นคำพนานเฮฮาตามเขาถึงจะว่าปกติพอเข้าว่านี่ผิดปกติดูสิเห็นไหม นี่ เขาถึงจะบอกว่าคนเนี่ยตาบอดถึงจะว่าบอดกันอย่างนี้แหละ คนเนี่ยตาบอดคนตาบอดมองไม่เห็นมันก็ไม่เห็นแสงสว่างคุณเห็นแสงสว่างมันก็เฮ้ยแสงสว่างอยู่ฝั่งโน้นนะเราไปมาเปรียบเทียบกันอย่างนี้ทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยแม้แสงสว่างพอจุดขึ้นมาเราเห็นแล้วปั๊บเราจะไปทิ้งได้อย่างไงก็ต้องเพ่งทางแสงสว่างวิ่งไปเรื่อยเดินไปเรื่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป พอชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาไม่ใช่อยู่ที่ไหนชัดอยู่ที่ใจเรา ไม่ใช่อยู่ที่ไหนหรอกความสงสัยต่างๆไม่ใช่อยู่ที่ความรู้ที่เราขวนขวายจากภายนอกจากหนังสือนะความสงสัยขัดหายสงสัยของเราเนี่ยมันต้องหายจากหัวใจตรงนี้ ว่าทุกอย่างใจเราเป็นใหญ่ใจออกไปสร้างเรื่องเอง ใจไปเกาะเกี่ยวตามตาหูจมูกลิ้นกายว่ามันสวยมันงามมันน่าฟังน่ายินดีน่าชื่นชมน่าดมน่าอย่างนี้น่าอย่างง้นทั้งว่าสิ่งภายนอกตาไม่ให้พูดสักอย่างเลยทำตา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 มีพูดแล้วป่ะตาเงียบเงียบหูหูน่าฟังนะหูก็เงียบ จมูกน่าดมนะจมูกก็เงียบนะปากปากปากก็เงียบ ความรู้สึกก็เงียบทุกอย่างเงียบหมดแล้วใครพูดอ่ะใจเราย้อนเข้ามาตัวนี้โอ้ตัวนี้เองแล้วก็เพ่งไปที่ตรงนี้แหละทีเดียวพอตรงนี้นี่มันง่าย ถ้าเราได้ย้อนเข้ามาตัวนี้นะใจตรงนี้นะเรารักษาตัวหลอดรักษาสติ ดีๆพุทโธพุทโธกำกับไว้บางทีบางคน ก็ไม่บอกว่าใจก็นิ่งๆก็พอแล้วไปพุทโธทำไมอาจารย์พุทโธก็ดีแล้วว่า ถ้าพุทโธจริงก็ไม่เป็นไรมันพุทโธปลอมเลยสิ แล้วเรามีพุทโธก็ยังทำผิดได้เลยพุทโธพุทโธก็ยังทำอยู่ อ้าวเอ๊ะทำไมยังทำอยู่เห็นไหมกิเลสกับธรรมอ่ะมันคนละแนวกันนะเราดูว่าชัดเลยในใจเราเนี่ยโอ้นี่รู้ทั้งรู้แต่มันยังทำอะไรทำนะอะไรบังคับเราทำแล้วไม่ใช่กลัวกิเลสบังคับเราทำเหรอธรรมะพระพุทธเจ้าธรรมะพระพุทธเจ้าถ้าขัดก็ต้องขัดจริงๆถ้าไม่ขัดก็คืออย่างนี้แหละ นี่แหละให้เตือนไว้ นะเราเข้าวัดเข้าวามาภาวนา นั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์ก็นี่แหละก็เน้นสุดท้ายก็นี่ที่ตรงนี้ จิตใจเรานี่เองเนี่ยไม่มีใครหรอกไอ้ส่วนคนหนึ่งภายนอกโลกจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เราทำหน้าที่ดีๆของส่วนตัวเรา รักษาวัดวา วัดหัวใจเจ้าของดีที่สุดแล้วอย่าไปวัดคนอื่นคุณจะดีจะชั่วเรื่องของคนหนึ่งเขานรกสวรรค์ไม่เกี่ยวกับเรานรกสวรรค์อยู่ที่หัวอกเรา เราจะขึ้นสวรรค์เราพาใครไปด้วยมั่งไม่มี เวลาเรามีความทุกข์อ่ะถามว่าเพื่อนเรามา ปลอบใจเราจะช่วยเราได้ไหมไม่ได้ความทุกข์ก็อยู่ในใจเรานี่อาจจะได้ก็เอาน้ำสักแก้วหนึ่งเอาทิชชู่มาเช็ด น้ำตาลแค่นั้นเองแหละ แต่ความทุกข์ตรงนี้มันเช็ดไม่ได้ต้องเช็ดด้วยธรรมะพระพุทธเจ้า เช็ดด้วยศีล ด้วยสมาธิด้วยปัญญาแค่นั้นเองถ้าไม่มีสามตัวนี้แล้วเอาเถอะ ใครจะมาเก่งขนาดไหนของโลกเอาเถอะพระพุทธเจ้ายอดที่สุดแล้วบรมครูของสัทธาเดียวมนุษย์นางเนี่ยมนุษย์กับเทวดาทั้งหลายยกย่อง ผู้มีสติปัญญาแหละก็ต้องยอมรับ นี่นะ ให้พิจารณาไม่มีอะไรหรอกพิจารณาเอา คำว่าเสียสละมันมีหลายประเภทเสียสละทาง วัตถุสิ่งของอย่างที่เราทำบุญทำทานเนี่ยเขาเรียกว่าเสียสละกับสิ่งของเสียสละการเวลาแรงกาย อย่างเรามาทำบุญทำทานนี่ ก็เสียสละชนิดหนึ่งของแรงกาย การทำบุญเนี่ยก็ต้องมีแรงกาย ประกอบด้วยจิตใจที่เสียสละเราถึงจะทำได้แล้วความสุขย่อมเกิดขึ้นในใจของเรา บันทึกในใจของเราว่าสิ่งที่เราเคยทำเนี่ยเขาเรียกว่าบุญ ทำไมถึงเรียกว่าบุญเพราะว่าต้นความคิดคือใจเรานี่แหละ เป็นกุศลขึ้นมา ใจต้องเป็นบุญก่อนถ้าใจเราไม่มีบุญนี่ ไปทำบุญไม่ได้หรอกบางครั้ง ความคิดอกุศลเกิดขึ้น บั่นทอนจิตใจเราเนี่ย คิดมาทางในด้านที่ไม่ดี เขาเรียกว่านี่แหละบาปเกิดขึ้นแล้วบาปบุญคุณโทษมันเกิดอยู่ที่ไหนอยู่แก่ใจคือใจเรานี่แหละ การรักษาใจตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตของเรามนุษย์วัตถุสิ่งของภายนอก เป็นชั่วคราวเป็นชีวิตที่เกิดขึ้นมาแสวงหาเฉยๆ พอหมดลมหายใจไปแล้วก็เหลือแต่ใจอย่างเดียวอย่างที่เราหลับตากำลังฟังอยู่นี่แหละ คำว่าใจนี่ เพราะว่าเรามีที่ตั้งสติเพ่งอยู่มีที่ตั้งในสิ่งที่ดีมันก็ได้ปัญญาได้ข้อคิด มาประดับชีวิตของเราถ้าคนเนี่ยไม่ได้ไปเข้าวัดเข้าวาหรือว่าไม่ได้ไปเปิดเทปฟังก็วันๆก็มัวแต่เพลิดเพลิน กับกามคุณทั้งหลาย สิ่งภายนอกเสพกรรมข้างนอกฟังเพลงบ้างกินเฮฮาเที่ยวไปวันๆนี่ชีวิตก็หมดไปหมดไป พอเจอปัญหาชีวิตประจำวันของเรา อะไรที่กระทบในด้านจิตใจ เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้จะหาทางแก้ยังไง มีแต่จิตใจเศร้าหมองตกต่ำไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมล่ะเนี่ยการเปรียบเทียบอย่างนี้มันถึงจะได้ผลว่า ทำไมพระพุทธเจ้าถึงจะบอกคนเราต้องทำทานต้องรักษาศีลรักษาคำพูดต่างๆความคิดต่างๆ การกระทำต่างๆให้อยู่ในบุญกุศล ไม่จำเป็นต้องมาวัดหรอกพูดตรงๆบุญนี่มันอยู่ได้ทุกที่ ใจที่เป็นกุศลไปช่วย คนตาบอดคนขอทานนี่ ข้ามถนนเด็กคำพระไม่มีข้าวกิน รู้อะไรที่ตกทุกข์ได้ยากเราเห็นเข้าโดดเข้าไปช่วยเลยนี่ก็เป็นบุญของเราแล้วนี่นะไม่ใช่ว่าต้องอย่างนี้อย่างแต่ก็อย่างว่าล่ะ ศาสนาเราก็เป็นศาสนาพุทธเนาะมันก็ต้องเกื้อกูลการสนับสนุนกัน เนี่ยบุญมาอยู่ที่ตรงนี้แหละพอเราทำไปแล้วจิตมันเกิดความสบายใจขึ้นมา เนี่ยมันมีที่พึ่งที่เกาะ แต่บางครั้งมันก็คิดไม่ออกทำยังไงได้เขาจะขยับขึ้นไปพัฒนาตนให้นั่งภาวนา นี่ให้นั่งภาวนาชำระจิตใจของเราให้สงบให้ได้ คำว่าสงบนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะบางคนก็บอกโอ้ยจะเป็นไปได้เหรอหลวงพ่อ โอ้ยฟังพระบางองค์พูดแทบตายเราไม่มีเวลาหรอก ถามว่าความทำใจให้สงบคือว่ากำหนดสตินี่แหละ ให้มีสติอยู่กับตัวพุทโธไปเรื่อยๆกำหนดไปเรื่อยๆไม่ให้ขาดตอนเพราะอะไรถ้ามีสติติดต่อเนื่องความคิดที่ไม่ดีเราจะให้มันไม่คิดมันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะมีความคิดแต่อยากนี่อยากโน่นแต่เรารู้เรามีความอยากแต่เราไม่ไปทำ เพราะว่าเรารู้เราทำไปแล้วมีแต่ทุกข์ทำไปแล้วมันจะล่วงเกินเจ้าของ ไม่สงสารเจ้าของบ้างเลยเหรอเดี๋ยวจะไปทุกข์อย่างนี้ต่อไปอีกเหรอเราต้องทำอย่างนี้พอเรามีคำถามอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเราถึงจะขยับขึ้นไปว่า ถึงแม้เราจะมีความคิดที่อาจจะไม่ดีบางสิ่งบางอย่างแต่เราก็ยังพุทโธไว้ เราไม่ทำเนี่ยพอเราไม่ทำในใจเราก็ มีกำลังใจขึ้นมาและอุตสาหะเกิดขึ้นทันทีความพยายามเนี่ย ความพยายามเกิดขึ้นทันทีแล้วก็ ต้อนไปเรื่อยๆต้อนไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆพุทโธไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปใจก็สงบไปเรื่อยๆสงบไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็สงบจนให้ได้ แล้วก็ชัดเลยพอมันสงบชัดแล้วมันก็เห็นในใจเนี่ยว่าโอ้เห็นไหมล่ะ ความคิดฟุ้งซ่านมีอิทธิพลขนาดไหน ทำให้เราจิตใจเราขุ่นมัวไปหมดเลยมองอะไรไม่ชัดเลยพอใจเราสงบแค่นั้นน่ะชัดมาก หนทางที่จะออก กับปัญหาของเราชัดทันทีเลย แล้วเราไม่ต้องไปฟังใครด้วย รู้อยู่แก่ใจว่าทางนี้เนี่ยทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วอ้าวไปเลย ลุยเลยทีนี้เนี่ยเราก็มีกำลังใจเราทำไปแล้วก็เหมือนคนนะ ทำมาค้าขายได้กำไร นะมีเงินเป็นกองกองเนี่ย เรานั่งอยู่บนกองเงินนี่ ถึงแม้จะแดดจะแรงกล้าตักแดดตักฝนลมแรงอะไรต่างๆไม่เป็นไร นี่เห็นไหมเพราะอะไรโอ้นั่งอยู่บนกองเงินน่ะ ลมมาก็ไม่เป็นไรไม่กลัวแล้วเพราะมีทุนทรัพย์ นั่งอยู่ทับอยู่นี่ใจเราก็เหมือนกัน ใจเรามีสมาธิมีปิติเกิดขึ้น โอ้ยอะไรจะมาเกิดในโลกนี้ไม่เกี่ยว สู้เลย ชน ไม่มีถอย เพราะว่าความดีมาอยู่ที่ใจ นี่เอามาพิจารณานะนักรบก็ต้องอย่างนี้นักรบนี่รบกับใจตัวเองไหมลูกไม่ใช่ไปรบกับคนเดิมนะ รบกับใจเจ้าของนี่แหละและสิ่งภายนอกนี่ให้จำไว้เป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องรับปัญญาของเรา ไม่ใช่เครื่องมาบั่นทอนทำลายเรานะไม่ใช่เป็นเครื่องลองใจเราให้คิดอย่างนี้เป็นทางบวกให้คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่สมความปรารถนาแก่ใจเราเป็นสิ่งที่ทดสอบความอดทนอดกลั้นสติปัญญาของเราอย่างนี้เนี่ยเราอยู่ในโลกนี้ถึงจะมี จะได้เจริญจะได้โคม จะได้ศึกษาไปเรื่อยๆชีวิตเป็นการศึกษานี่ มันเป็นอย่างนั้นเนาะ คำว่ากรรมโดยทั่วไปแล้วชาวพุทธเราจะเข้าใจว่ากรรมคือการกระทำการกระทำของทุกอย่างคำพูดความคิด การกระทำแล้วก็ต้องประกอบด้วยมีเหตุมีผลที่เราได้ยินได้ฟังมาในบางครั้งบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราเราจะหาเทียบอย่างนี้ไม่ได้เลย หาเทียบยังไงแล้วเราจะทำความดีมาเยอะนะทำไมสิ่งที่ไม่สมความปรารถนามันเกิดกับเราได้ยังไง มันทำให้เราเกิดความสงสัยว่ากรรมมันมีจริงเหรอเห็นไหมล่ะเห็นคนทำชั่วตั้งเยอะ ไม่เห็นจะมีกรรมเลย เห็นชีวิตเขาเนี่ย โอ้รวยเอารวยเอา มีชื่อมีเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ไอ้คนที่เขาว่าเข้าว่าเอ๊ะทำไมมาเจอแต่ เรื่องแต่เราคนทั่วไปเนี่ยก็ชอบมาเปรียบเทียบโดยเอา อ้างอิงถึงเหตุผลในปัจจุบันที่เห็นอยู่แต่กรรมที่พระพุทธเจ้าพูดถึงนี่มันไม่ใช่กรรมเฉพาะชาตินี้กรรมที่จะส่งผลในชาตินี้มาจากชาติก่อนปางก่อนถ้านำมาเปรียบเทียบไปแล้วบางคนเนี่ยเขาใช้บุญเก่าของเขาชาตินี้เสวยบุญเก่าเขาเรียกว่าบุญวาสนาอย่างหนุนอยู่ เธอแม้จะทำอะไรผิด ก็ยังไม่ส่งผลเพราะว่าบุญเก่าเขายังมีอยู่ต่อเมื่อบุญเก่าหมดเมื่อไหร่เอาเลยทีนี้ผลของกรรมเนี่ยตะลุมบอลเนี่ยมันเล่นงานทันทีเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างคนที่ ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยถ้าครอบครัวเขาร่ำรวยร่ำรวย ศาลตัดสินจ่ายตังค์ ยังไม่ต้องติดคุกถ้าไม่มีจ่ายตังค์ไม่มีตังค์ก็ต้องติดคุกแล้วคนรวยก็ไม่เป็นไรจ่ายตังค์ก็จ่ายตังค์อย่าติดคุกก็แล้วกันแล้วก็เจ้าไปเขาเรียกว่า บุญวาสนาคัมภีร์อันนี้ของโลกของสมมุติเนี่ยนะ แต่ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยสิ มันต้องไปติดคุก มันก็ช้ำอกช้ำใจว่ากฎหมายมัน ไม่เอื้อเฟื้อ สมมาตรฐานอย่างนี้อย่างโน้นก็ว่าไป แต่กรรมจริงๆอ่ะมันมีอยู่ของเขา นี่เพราะฉะนั้น การสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยสะสมทรัพย์ สะสมของเราเนี่ย ก็ยังไงยังไงก็เอาเยอะไว้ก่อนเนาะ เผื่อจะทำอะไรผิดแล้วก็ยังมีทรัพย์สมบัติหนุนเราบุญกุศลมันหนุนเรา จะให้ว่าคนมันทำให้ทำผิดเป็นไปไม่ได้หรอกคนมันมีกิเลสจะมาเกิด ถ้าคุณมันมีกิเลสมาเกิดโดยทั่วไปแล้วจะไม่มีความผิดมากมันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องไปผิดมั่งถูกมั่งดีมั่งชั่วมั่งธรรมดาเขานี่จะบอกว่านี่แหละจิตใจที่ไม่ได้อบรมก็อย่างนี้แหละ ถึงแม้จิตใจ คนที่โดนอบรมไปแล้ว บางครั้งถึงแม้การกระทำจะไม่มีวาจาไม่มีแต่ใจก็ยังคิดอยู่เขาจะบอกความนึกคิดมาเป็นกรรมต่อเมื่อเรามีสติอยู่เราคุมได้อยู่ เราเผลอสติมันก็คิดเลื่อยเปื่อยไปแล้วก็อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ เนี่ยที่บอกว่าสติมันสำคัญนะอย่าไปว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันธรรมชาติของใจมันไม่ใช่ เราต้องมีสติควบคุมมัน ถ้าเราไม่ควบคุมมันมันคือใครมันคือกิเลสกิเลสจะควบคุมเราเห็นอย่างที่เราเห็นอยู่อะคนที่เข้าวัดเข้าวาเนี่ยทำไมยังคิดแปลกๆบ้าๆบอๆก็อย่างนี้แหละมันรักมั่งชังมั่งเนี่ยเข้าข้างมั่งเหตุผลมั่งถูกใจไม่ถูกเนี่ยเขาจะถูกใจ แต่ไม่ถูกธรรมถูกธรรมแต่ไม่ถูกกิเลสคนมันทำอย่างนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีคนเราเนี่ยทำอะไรเราเอาบุญกุศลไว้ วัดกันเลยเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งว่า พระพุทธองค์ว่ายังไงและเหตุผลที่เราเห็นอยู่ทำเอาไงทีนี้เราก็รู้คำตอบในตัวเลยไม่ต้องไปทำอื่นไกลหรอกใจเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่แหละ อันนี้ต้องระวังเพราะว่าคนเราเนี่ยบางที มันท้อแท้ ด้วยเหตุการณ์ทั้งปวง ด้วยเหตุผลต่างๆบางทีได้ยินได้ฟังทำให้ถอดจิตถอดใจถ้าเรามาพินิจพิจารณาแล้วเอามาดูโอ้ที่พูดนี่ สมเหตุสมผลไหมอย่างบางสิ่งบางครั้ง เหมือนมีลูกศิษย์ลูกหาที่วัด ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสองทำกับข้าวนู่น แล้วขับรถไปชั่วโมงครึ่ง เพื่อจะมาทำพระสงฆ์ในสายบัตรทำความดีมาตลอดแต่ก็ประสบอุบัติเหตุ คาที่เลย ลูกเมียก็ล้มห่มล้มไห้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ก็เรียกว่ากรรม คนเรามันชดใช้สิ่งที่เคยทำไปแล้วก็ต้องชดใช้ไปแต่ชดใช้ไปแล้วไม่ใช่ว่าการจากไปของชีวิตนี้จะไปตกที่ต่ำก็ไม่ มันไปที่สูงเพราะว่าจิตเขาตั้งอยู่ที่ว่าจะไปทำบุญทำทาน นี่มันเป็นกุศลอยู่แล้วตัวนี้มันจะเป็นกำลังหนุนรับรองเลยไม่ตกไปที่ต่ำ แต่ ที่ตาเห็นอยู่อาจจะ ศพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะประสบอุบัติเหตุไม่ค่อยดีแต่ว่าจิตใจเนี่ยสิที่ตั้งไว้มันเป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่าจะไปหาครูบาอาจารย์จะไป เลี้ยงพระใส่บาตร สร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้แหละสำคัญมากแต่คนทั่วไปนี่ บางครั้งเขาไม่เข้าใจเนาะ เข้าวัดก็ยังไม่ต้องเจออย่างนี้ไปเข้าวัดทำไมนี่พวกมิจฉาทิฏฐิมันจะคิดอย่างนี้ กูอยู่บ้านเล่นเกมดีกว่าไปกินเหล้าเมายาเฮฮาช้อปปิ้งดีกว่าเรื่องอะไรต้องไปสร้างกุศลนะคนทั่วไปนะเขาจะมีมิจฉาทิฏฐิเขาคิดผิดอย่างนี้แหละ นี่แหละก็จะเอาความหากิเลสมาหาช่องโหว่ไง อ้างไปทั่วพอมีปัญหา ชีวิตขึ้นมาแล้วเอาแล้ว หลวงพี่หลวงพ่อเอาแล้วสะดอกเคราะห์สะดอกแค่ก็อุตลุดเลย เนี่ยที่บอกว่าไม่ควรเลยอันนี้เตือนสติให้พิจารณานะไม่มีอะไรหรอกก็รับพรเนาะ ในบรรดาลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะผู้มีบุญบุญญาบารมีหนึ่งทานเนี่ยทานบารมีเนี่ยคือพระศิวาลี และความเป็นมาของพระศิวาลี ท่านอยู่ในท้องแม่ตั้ง7 ปีนะ ไม่ใช่คนธรรมดานะ มันไม่ออกสักที โทเหมือนท้องเหมือนเป็นหมัน คนทั่วไปนี่9 เดือนก็คลอกแล้ว แต่พระศิวาลีเนี่ยอยู่ในท้องแม่ตั้ง7 ปีนู่นพอคลอดมาเป็นทารกน้อยโตขึ้นมาพอบวชเป็นเณรนี่อานิสงส์ที่ว่าเพิ่นสะสมมาพอออกมานี่บวชเณรนะแค่โกนหัวเฉยๆไม่ต้องนั่งภาวนาเลยเป็นพระอรหันต์ทันทีเลยเห็นไหมผู้บารมีที่เต็มไป บารมีเต็มแล้วคืออย่างนี้ก็เหมือนน้ำแต่ละหยดที่เราสะสมมาบุญบารมีบุญทำบุญทำทานเนี่ยเหมือนเราหยดน้ำใส่แก้วของเราเนี่ยภาชนะรองรับคือในวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดของ ชาติ ของเรานี่แต่ละคนแต่ละจิตวิญญาณแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าความดีอ่ะเหมือนที่น้ำที่หยดลงมา ใส่ตุ่มน้ำ ภาชนะเหมือนจิตเรานี่แหละเหมือนภาชนะรองรับความดี หยดน้ำค่อยๆหยดไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อย่าไปหยุด อย่าไปท้อแท้อย่าไปถือสา นิดหน่อยๆ มาบั่นทอนจิตใจเจ้าของจิตใจเนี่ยบั่นทอนคือว่า โดนเขาหยุกยั้งด้วยคำพูดต่างๆด้วยข่าวสารต่างๆทำให้เราบั่นทอนความดีของเราเราไม่เอา เพราะว่าจิตใจเราต้องหยดด้วยความดี คือบุญนี่แหละ เนี่ยการสร้างบารมีก็ต้องอย่างนี้หยดไปเรื่อยๆเราทำความดีนะเราไม่จำเป็นต้องไปบอกพ่อโลกให้เขารู้หรอกเราทำของเรา ไม่มีเวลามาวัดแล้วก็อยู่ที่บ้านทำวัดสวดมนต์เนี่ยแผ่เมตตา เมตตาจิตของเราแล้วบางทีเกิดความไม่สบายใจความคิดต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ให้อภัยการทำอย่างนี้มันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยยืดเยืนไปเรื่อยๆเจริญ ในด้านดีส่วนที่คนที่สร้างความลำบากต่อชีวิตเราหรือว่าสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ถือว่า เป็นการทดสอบของชีวิตเป็นการบทเรียนว่าความอดทนของเรามีขนาดไหนเราต้องคิดแบบนี้นะ เอาวิกฤตเป็นโอกาสคืออย่างนี้แหละเราถึงจะทำไม่หยุดไม่ยั้งความดีนี่ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งเบิกบาน ใครจะพูดอะไรก็ช่างเราก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียว เนี่ยมองไปแล้วมีแต่ความดีของเราจิตใจเรานี่ เย็นจิตใจเราสบายทำไปแล้ว เบิกบาน ไม่มีใครรู้เรารู้แก่ตัวว่าเราไม่ได้ทำร้ายใครนะ เราไม่แต่สั้นสารไปอย่างเดียวใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ความจริงคือความจริง เนาะการเวลานี่ มันจะบอกความจริงขึ้นมาการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ของจริง หรือว่าของปลอมความจริงใจนี่ก็ตรงนี้แหละที่หลวงพ่อพูดตลอดคนเราไม่ต้องไปพูดมาก การเวลามันจะพิสูจน์ความจริงเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆอดทนไว้อดกลั้นไว้เหมือนที่เราทำตั้งตัวใหม่ๆในสังคมเนี่ยมาก็ไม่มีมาก็มาแต่ตัว ไม่มีอะไรแต่อาศัยว่าเราขวนขวายและขยันบำเพ็ญเนี่ยบำเพียรเนี่ย ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ละได้ละได้ละทีนี้ เนี่ยพอได้แล้วก็เหมือนทรัพย์สินของเราเนี่ยข้างนอกเรายังได้เลย ทรัพย์สินเงินทองเรายังทำได้เลยที่เราก็ดูใจตรงนี้สิขณะเรา อดทนไว้เนี่ยประหยัดไว้ปรับปรุงเจ้าของเข้ากับสถานะความจริง สุดท้ายเราก็ได้สิ่งของวัตถุข้างนอกยังได้เลย แล้วทำไมจิตใจเราจะทำไม่ได้แล้วเราเอาทฤษฎีเดียวกันแต่ว่าจิตใจมันไม่ใช่ของ มันเป็นความคิดที่ว่า แปรปรวนเปลี่ยนความคิดเนี่ยเร็วเหลือเกิน เราก็ต้องใช้สติใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาใช้เหตุใช้ผล เนี่ยใช้ธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ใช่ใช้อารมณ์ไม่ใช่ใช้คนนี้พูดคนนั้นพูดไม่ใช่ ใช้เหตุใช้ผลเอาหลักความจริงมาคุยมาดูว่ามันเป็นยังไงถ้าเรามีใช้เหตุใช้ผลเนี่ยใช้หลักธรรม เราก็ถึงบางอ้อเลยโอ้จริงเว้ย มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ เรารู้แก่ใจเนี่ยแหละพอรู้แก่ใจเราก็ชัดอยู่ในใจของเราว่า นี่นะเราทำความดีไม่ต้องไปมองหน้าใครไปอย่างเดียวเลย นี่นะไม่ต้องไปบอกว่าใครจะอย่างนี้ไม่เกี่ยว นี่แต่มันถึงจะทำได้คนจะทำงานใหญ่นะ มันต้องคิดแบบใจกว้างๆนะอย่าไปถือนี่กระจอกของนี่หน่อยๆอย่าไปถือสาต้องให้อภัยเราถึงจะทำงานใหญ่ได้แต่คนที่ถือนี่ถือโน่นเนี่ยไปไม่ได้หรอก มันใจมันแคบคนใจแคบเนี่ยทำอะไรก็แล้วน้อยขี้น้อยใจไม่ได้ ต้องใจกว้างๆไว้นี่แหละการสะสมบารมีนี่เราต้องเอาพระพุทธเจ้ามั่งพระศรีวาลีมั่งเห็นไหม ศรีวาลีไปไหนนี่ไม่อดไม่อยาก ที่ไหนธุรกันดารนี่ พระธุดงค์จะไปไหนพระพุทธเจ้า ยานเพิ่นน่ะเลงเลยโอ้โห ทางที่ ลูกศิษย์ตถาคตจะไปนี่ลำบากมากต้องให้พระศรีวาลีเนี่ยผู้มีบารมีเนี่ย ไปเป็นแนวหน้า พระชุดนี้ที่ยังไม่อดไม่อยากพระศรีวาลีไปที่ไหนทิศไหนทางไหน เด่นไหน เจริญ ก้าวหน้ารุ่งเรืองเพราะอะไรบารมีของเพิ่น สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะมันมีอยู่เหมือนไฟฟ้าเนี่ย นะอันนี้เป็นคติข้อคิด นะให้เราพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆเนาะที่ผ่านมาเอาใจเรานี่แหละเป็นที่ตั้งพิจารณาเอาธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งจำไว้รับพรเนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะนิโทตินาเพตานังอุปกปติ อิจิตาปฏิตาตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวิวัฒนาสีเลสนิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวะทันติอายุวันโนสุขัง อาลายาสมิปเดเสกเปเตวาสปริตจติโย ศีลาวาเดตโมเจตวาสัญญาเตพระมจาริโน ยาดาตาเดวตาสุนตาสาดากินามาเดเส ตาปุจิตาพุทธายันติมานิตามานยตินังตาโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทธวรสังเทวตานุกัมปิโตโกโสสัตตปารานิปัสสติภวตุสาปมังคลังราคาตุสาปเดวตา สาปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังราคาตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังราคาตุสาปเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต